เคยสงสัยกันไหมครับว่า สังคมไทยที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ยมีหน้าตาแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่เลยครับ เบื้องหลังความทันสมัยที่เราเห็นกันอยู่ คือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มากๆ จากอาณาจักรโบราณที่เต็มไปด้วยขนบธรรมเนียม สู่การเป็นรัฐชาติสมัยใหม่อย่างในปัจจุบัน วันนี้เราจะมาย้อนรอยการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้ไปพร้อม ๆ กันครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ลองมาดูการเปรียบเทียบนี้กันครับ จากสังคมที่สถานะของคนถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดเลย ว่าใครจะเป็นไพร่เป็นทาสหรือเป็นเจ้าขุนมูลนาย เปลี่ยนมาสู่สังคมที่ทุกคนกลายเป็นประชาชนที่มีสิทธิเสรีภาพ และที่สำคัญคือมีนามสกุลเป็นของตัวเองเพื่อยืนยันตัวตน นี่ไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการพลิกโฉมสังคมทั้งระบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือ อะไรคือพลังที่ผลักดันให้สังคมไทย เดินทางข้ามผ่านยุคสมัยจากจุดหนึ่ง ไปสู่อีกจุดหนึ่งได้ นี่คือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกันครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มย้อนรอยกันที่จุดสตาร์ทเลยดีกว่า นั่นก็คือสังคมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่เริ่มต้นตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นโลกที่หยั่งรากลึกอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีแบบดั้งเดิมเลย และที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ โครงสร้างสังคม วิถีชีวิตต่าง ๆ เนี่ย แทบจะเหมือนกับสมัยอยุธยาเป๊ะ ๆ เลยครับ นั่นก็หมายความว่านี่คือระบบสังคมที่แข็งแกร่งมาก ๆ และสืบทอดกันมาต่อเนื่องหลายร้อยปี เป็นโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนจะมั่นคง และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย หัวใจหลักของสังคมแบบดั้งเดิมนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ระบบศักดินาครับ คือมันไม่ใช่แค่การแบ่งชนชั้นนะ แต่มันคือโครงสร้างที่กำหนดทุกอย่างในชีวิตคนคนหนึ่งเลย ตั้งแต่เกิดมาจะอยู่ในสถานะไหน มีหน้าที่อะไร ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยล่ะครับ ถ้าจะให้แบ่งแบบง่ายๆเลยนะ สังคมตอนนั้นมีคนอยู่แค่สองกลุ่มใหญ่ ๆ เท่านั้นเองครับ กลุ่มแรกคือชนชั้นปกครอง ก็จะมีพระมหากษัตริย์ เจ้านายแล้วก็ขุนนาง ส่วนอีกกลุ่มก็คือ ชนชั้นผู้ถูกปกครอง ซึ่งก็คือไพร่และทาสนั่นเองครับ เป็นพีระมิดทางสังคมที่ชัดเจนมากๆ ไพร่เนี่ยพูดง่ายๆก็คือคนธรรมดาสามัญชนนี่แหละครับ เป็นคนส่วนใหญ่ของอาณาจักรเลย แต่ชีวิตไม่ได้อิสระร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะต้องถูกเกณฑ์แรงงานไปทำงานให้รัฐ หรือให้นายของตัวเองตามเวลาที่เขากำหนดไว้ ส่วนทาสมีสถานะที่ต่ำลงไปกว่าไพร่อีกครับ คือในทางกฎหมายเนี่ยทาสถูกมองว่าเป็นเหมือนทรัพย์สินของเจ้านายเลยนะ ไม่ได้มีอิสรภาพหรือสิทธิอะไรในตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วสังคมที่ดูเหมือนจะนิ่งสนิท ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาหลายร้อยปีเนี่ย ก็ต้องมาเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยครับ เมื่อมีลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจากโลกภายนอกพัดเข้ามา จุดเปลี่ยนที่ว่าเนี่ยก็คือคลื่นของการล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตกครับ คือมันถาโถมเข้ามาแบบจ่อถึงหน้าบ้านเราเลย ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆ ก็เริ่มตกเป็นเมืองขึ้นไปทีละประเทศทำให้ชนชั้นนำของสยามในตอนนั้นรู้เลยว่า ถ้าไม่ยอมปฏิรูปประเทศให้ทันสมัย มีหวังได้เสียเอกราชแน่ๆ การปฏิรูปในตอนนั้นเลยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดเดียวของชาติครับ ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงระดับนี้มันไม่ได้เสกขึ้นมาได้ในวันเดียวนะครับ แต่มันเป็นความพยายามที่ทำกันมาแบบต่อเนื่อง ยาวนานหลายรัชกาลเลย เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ ที่เริ่มเปิดรับตะวันตก มาพีคสุดๆ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ แล้วก็สานต่อมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ หก เพื่อสร้างรัฐสมัยใหม่ให้มั่นคงครับ และถ้าจะให้พูดถึงการปฏิรูปที่สะเทือนสังคมมากที่สุด ที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาไปตลอดกาลก็ต้องยกให้เรื่องนี้เลยครับ การเลิกทาสและไพร่ หรือที่เรียกได้ว่าเป็นการปลดแอกครั้งยิ่งใหญ่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ ห้า หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ท่านได้ทรงเริ่มทยอยออกกฎหมายต่างๆ เพื่อค่อยๆ ปลดล็อกระบบไพร่และทาสที่ฝังรากลึกในสังคมมานานหลายศตวรรษอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และผลลัพธ์ที่ตามมา มันสั้นๆ แต่มีความหมายมหาศาลมากครับ นั่นก็คือ ประชาชนเป็นอิสระ ลองนึกภาพดูสิครับ จากคนที่เป็นเหมือนสมบัติของคนอื่น กลายมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ โอเค พอปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระแล้ว สเต็ปต่อไปก็คืออะไร ก็คือการสร้างสังคมใหม่ขึ้นมายังไงล่ะครับ เป็นการปั้นอัตลักษณ์ใหม่ให้กับคนในชาติเลย ผลที่ตามมานี่มันเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ครับ เราเริ่มมีโรงเรียน มีโรงพยาบาลแบบตะวันตก เศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปใช้เงินตราเป็นหลัก แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือแนวคิดใหม่ ๆ ที่เข้ามาครับ เรื่องสิทธิ เรื่องเสรีภาพส่วนบุคคล ซึ่งมันก็ส่งผลไปถึงเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างการแต่งตัว หรือธรรมเนียมต่างๆ ในชีวิตประจำวันเลยด้วย และคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องสังคมวัฒนธรรมนะครับ ในที่สุดมันก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการปฏิวัติพศ สองสี่เจ็ดห้า ที่เปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ถ้าการเลิกทาสคือการปลดแอกสถานะทางสังคม การปฏิวัติครั้งนี้ก็เหมือนกับการนิยามสถานะทางการเมืองของคำว่าประชาชนขึ้นมาใหม่อย่างเป็นทางการเลย ทีนี้พอเปลี่ยนการปกครองแล้ว รัฐบาลชุดใหม่ของคณะราษฎร ก็มีโปรเจกต์ใหญ่เลยครับ คือการสร้างพลเมืองไทยสมัยใหม่ ผ่านนโยบายที่ชื่อว่ารัฐนิยม มันคือความพยายามเปลี่ยนคนกันถึงระดับวัฒนธรรมเลยนะ อย่างเช่นกำหนดให้ทุกคนแต่งตัวแบบตะวันตก ยกเลิกยศถาบรรดาศักดิ์เก่าๆ หันมาใช้นามสกุลเหมือนกันหมด ไปจนถึงการโปรโมทมารยาทแบบใหม่ๆ ที่เรียกว่า civilize เพื่อให้ประเทศเราดูทันสมัยในสายตาโลกนั่นเอง เอาละครับ พอไล่เรียงมาถึงตรงนี้ เราก็ได้เห็นภาพรวมการเดินทางที่ยาวนานของสังคมไทยแล้วเนาะจากอดีตที่ดูห่างไกล มาสู่ปัจจุบันที่เรายืนอยู่ตรงนี้ สรุปง่ายๆก็คือ ในช่วงเวลาแค่ไม่ถึงร้อยปีเนี่ย สังคมไทยเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างตัวเองไปแบบหมดจดเลยนะครับ จากอาณาจักรระบบศักดินาที่เราคุยกันตอนแรก กลายมาเป็นรัฐชาติสมัยใหม่อย่างที่เราเห็นกัน โอ้โห มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วและแรงมากๆเลย และสุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า มรดกจากอดีต ทั้งโครงสร้างเก่าๆ ความคิดจากยุคปฏิรูป มันยังส่งผลต่อสังคมไทยในวันนี้มากน้อยแค่ไหน ในความคิดของเรา ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน เรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนยังต้องทำความเข้าใจกันต่อไปครับ